ก็สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาตอบคำถาม Q&A กันนั่นเองนะครับผมก็ ตอนนี้นะครับก็ช่องของผมนะครับก็500 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตามที่ตกลงกันเอาไว้นะครับ พี่ก็จะบอกชื่อเล่นแล้วก็อายุเท่าไหร่ นะครับผมแล้วก็อยู่ม.อะไรแบบจริงๆเนาะโอเค งั้นอันดับแรกเราจะมา Q&A กันก่อน ก็ Q&A นะครับก็มีคน ประมาณ2คนนะครับที่มาถามนะครับก็ โอเคมา เริ่มกันเลยนะครับ โอเคนะครับก็มาด้วยน้องคนแรกนะครับน้องมิกุนะครับผม Q&A ข้อที่1นะครับ พี่รู้ไหมว่าผมเป็นใคร พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมเพราะว่า คือสมมุติว่าถ้าใครเปลี่ยนปกเปลี่ยนโปรไฟล์นะครับคือตอนนี้คือพี่เริ่มจะจำไม่ได้แล้วครับผม เนื่องจากไม่ได้เข้าช่องบ่อย เพราะตอนนี้คือติดเรียนมากนะครับผม โอเคนะไปข้อ2นะครับ พี่ชื่ออะไรโอเคนะครับก็ชื่อเล่นนะครับผมชื่อเล่นชื่อพี่วิวนะครับผมก็นะพี่วิวนะครับผม พี่อยู่จังหวัดอะไรอันนี้ขอไม่บอกนะครับผมเปิดหน้าตอนไหนอันนี้ก็ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาเปิดให้นะครับผมโอเค พ่อแม่สนับสนุนในการทำ YouTube ไหม ก็ ไม่นะครับผมก็ คือ แม่ผมไม่ค่อยสนเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับคือผมทำด้วยตัวเองนะครับส่วนแม่มาติดตามหรือ support ก็ไม่นะครับผมกำลังใจจากแม่ก็ไม่มีนะครับ คือต้องให้กำลังใจตัวเองครับผมก็นะน่าจะมีประมาณนี้ โอเคไปข้อต่อไป พี่อยู่ป.อะไรพี่เหรอครับ พี่อยู่ม.1 ครับผม ก็ตอนนี้พี่อยู่ม.1 นะครับแต่ประมาณอีก2เดือนนะครับก็จะม.2 แล้วนะ ทำคลิปให้บ่อยๆนะครับก็นะอย่างที่ว่านะครับคือสมมุติว่าถ้าพี่ไม่มีกำลังใจนะครับคือพี่ก็จะไม่ทำ คือตอนนี้คือพี่ไม่มีคนให้กำลังใจ และตอนนี้คือหลายๆคนอาจจะเห็นว่าพี่ไม่ค่อยเข้าช่องเลยนะครับคือคลิปน้อยมากนะครับช่วงนี้พี่ก็ยอมรับกับผมว่าพี่ขี้เกียจแบบ คือขี้เกียจเลยอะเข้าใจใช่ไหมครับ โอเคนะครับก็ไปอีกคนนึงนะครับคนที่2นะครับโอเคไป Q&A จะมีกิจกรรมแจก Robux ไหมครับก็ไม่มีนะครับคือพี่นะครับตามที่สัญญาไว้นะครับ500 sub นะครับพี่จะให้รหัส Blox Fruits นะครับผมก็ นะ คือตอนนี้คือนะครับกิจกรรมแจกรหัสนะครับก็พร้อมแล้วนะครับผมแต่ คือพี่จะมีคำถามอยู่ใต้ คลิปวิดีโอนี้นะครับคือใครอยากจะไปร่วม เอารหัส Blox Fruits นะครับก็อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะ ปักหมุดเอาไว้นะครับใต้คลิปนี้นะครับคือว่ากิจกรรมเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับก็นะครับหลังตอนนี้ครับก็ Q&A ก็มีประมาณ2คนนะครับผมก็ โอเคนะครับผมก็ น่าจะมีประมาณนี้แล้วนะครับก็วันนี้นะครับเป็นวันวาเลนไทน์ใช่ไหม ก็นะครับผมก็พี่ก็จะให้ พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับวันนี้นะครับผมก็ คือเป็นวันที่ดีสำหรับคนมีคู่ ส่วนคนโสดอย่างพี่นะครับ ก็ ทำใจเนาะโอเคนะครับ ก็ทำใจนะครับผม <laughs> ก็นะครับ น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนกิจกรรมไอ้ต่างๆนะครับของช่องนะครับ ก็จะมาทยอยมาเรื่อยนะครับ คือตอนนี้นะครับคือบางคนพี่ก็อาจจะไม่แน่นอนนะครับ ว่าพี่จะกลับมาทำช่องหรือไม่หรือยังไงนะครับ ก็ นะคือตอนนี้คือไม่มีกำลังใจจะทำช่อง เพราะว่าคนดูหายไปเยอะมาก นะ จริงๆแล้วพี่ก็รู้อยู่แล้วแหละว่าคนดูก็หาย เพราะว่าพี่ไม่ค่อยลงคลิปไง เนาะ ก็นะ น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ